บังเกิดแล้วครับต่อไปนี้ ย้อนกลับมาทางด้านเจ้ากล้าจินดารัตน์
ทำยังไงดี เป็นห่วงเหลือเกิน ป่านนี้คุณฤทธิ์ลือชา จะไปส่งจินดารัตน์ถึงไหนแล้วเนี่ย ใจคอไม่ดี เดี๋ยวไปทหารไปหาทหารมาเร็ว ให้ตามเขาจินดารัตน์ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
ด้วยความห่วงใยขององค์ จินดารัตน์ครับย้อนกลับมาทางด้าน ขุนฤทธิ์ลือชา ตอนนี้มาเจอทางตันหรือเปล่า
โอ้ไตรรงไตรรงของเรานี่เอ้ยเมื่อก่อนได้เคยรื่นรม ได้แอนกายอาศัยร่ม ทั่วทั้งนิคมดาดดื่น สะบัดใบโบกบินอยู่แถวถิ่นทั่วกรุงไทย เป็นแม่กระราชพวกเราทั้งร้ายต่างมีใจสดชื่น ถ้าตัวต่อตัว จะมิให้ยอมตัดคอ มาสิมาลอ กันทีละคน สงสารราชธิดา พาทุกทน และนายเอ้ย
อนิจจานาสงสารน้ำตาตกล่องตักขุนฤทธิ์ลือชา อุ้มราชธิดาองค์นี้ไว้ จำไว้นะครับว่าไหล่ซ้ายของเธอสลักอักษรอยู่
ต้องตั้งชื่อว่ากาลเกต นี่คือ สาเหตุ ปัญหา โธ ไอ้คุณฤทธิ์ ลือชา จะไม่ให้ใครมา เหยียดยาม พาการะเกดนี้ออกจากกรุง ไปอยู่ มันทุ่ง พ่องาม อยู่วังหลวงแล้วอันตรายยิ่งนักองค์หญิง กล้าหม่อมฉันคุณฤทธิ์ลือชา จะรักษาชีวิตองค์หญิงให้ยิ่งกว่าชีวิตกล้าหม่อมฉัน
ขุนฤทธิ์ลือชาได้ขนานนามเด็กคนนี้ว่าการะเกด เป็นเวลาเดียวกันที่พระปราบไพรีมาถึง
ไปส่งข่าวเราบ้าง
จินดารัตน์ครับ เสแแกล้งแกล้งร้องไห้มันยาเหลือเกินครับนี่โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น น้ำตา เราห่มร้องไห้มาทำไมกัน เกิดอะไร
แย่แล้ว ที่มีข่าวสำคัญจะมาบอกเจ้า ด้วยบัดเวลานี้ เราทหารม้าเร็วได้มาแจ้งข่าวกับพี่ ว่าเข็นพระศพ ขององค์หญิงประภัสสรอยู่แค่ชายแดน
ประภาสร
อนิจจาน่าสงสารครับจินดารัตน์เมื่อรู้ความจริง
ว่าฉันส่งน้องไปตายแล้วเนี่ย
ในนี้คือเครื่องราชขององค์หญิงประภัสสร ร่างขององค์หญิงที่ไม่สามารถจะนำกลับมาได้ ร่างขององค์หญิงนั้น แหลกเป็นเสี่ยงเสี่ยง พี่อยากจะรู้เหลือเกินว่า มันเกิดอะไรขึ้น เหตุไฉนใหญ่เล่า องค์หญิงประภัสสร ถึงมาอยู่เขตชายแดน
เป็นความคิดของเราเอง เพราะตอนนี้ในแผ่นดินน้ำนอนละหมานไปหมด ไม่รู้ว่าจะเกิดอันตรายอะไรกับหญิงน้อย ฉันจึงให้ประภัสสรลี้ภัยไปยังวิธัญญา แต่ฉันไม่รู้ ว่าฉันจะส่งน้องไปตาย
เจ้ากระทำการโดยไม่ปรึกษาพี่ พี่มีหน้าที่ถวายอารักขา ต่อองค์หญิงประภัสสร ถ้าเจ้าปรึกษาพี่สักนิด พี่จะได้จัดทหารฝีมือดี ส่งเสด็จองค์หญิงประภัสสร ให้ข้ามไปถึงแผ่นดินวิธัญญา เอาละ สายน้ำไหลแล้วไม่ย้อนกลับคืน เราต้องหาทางแก้ไข ตอนนี้วังมโนรมไร้ซึ่งพระมหากษัตริย์ ผู้ที่จะปกครองแผ่นดิน ถ้าเป็นอย่างนี้ หมู่มุขอมาตย์น้อยใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจ ต่างก็จะพากันลุกฮือ แย่งชิงอำนาจตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่ภายในวังมโนรม ไม่แน่ว่า อีกเพียงไม่กี่เวลา อาจเกิดสงครามกลางเมือง เราต้องหาทางยุติ ไม่ให้วังมโนรมแห่งนี้ตกต้องเป็นของผู้อื่น
พี่คิดมากไปหรือเปล่า มันคงไม่มีเหตุร้ายอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น ทุกคนนั้นเคารพในพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว ให้มันเป็นไปแบบนี้ดีที่สุดแล้ว
จินดารัตน์ พี่เป็นทหารพี่รู้ดี พี่ขอนะ เจ้าต้องแต่งตั้งใครสักคน ขึ้นมานั่งรัตนบัลลังก์ เพื่อรักษาความสงบในวังมโนรม
ใครในที่นี้มันจะไปเหมาะสม จริงอยู่ฉันจินดารัตน์ก็มีเชื้อหงเหมราช แต่ในเมื่อฉันได้แต่งงานกับพี่ ฉันก็ปลดยศตัวเองไปแล้ว มันไม่เหมาะสมที่จะขึ้นครองบัลลังก์
ถึงเธอไม่เหมาะสม แต่ลูกชายของเรา เหมาะสมที่สุด ให้ลูกเราขึ้นนั่งบัลลังก์ไอ้จินดารัตน์
ไม่ได้ ประชาชนจะติชินนินทาแค่ไหน เขาจะคิดว่ายังไงฉันเอาลูกขึ้นนั่งบัลลังก์มันไม่มีวันนั้นเด็ดขาดพี่เลิกคิดไปซะ
จินดารัตน์ เลือดในกายเธอก็เป็นเชื้อของเหมราชสมเด็จพระราชบิดาเธอ เป็นผู้ถือสิทธิ์โดยชอบธรรมสิ้นประภัสสรน้องสาวเธอไปแล้วทำไมลูกเราถึงจะไม่มีสิทธิ์
ฉันทำไม่ได้
ต้องทำได้
ฉันทำไม่ได้
ต้องทำได้
ไม่ได้
แค่เป็นพินัยกรรมทำไมทำไม่ได้
แค่ปาก เรื่องใบพินัยกรรม มีแค่บุคคลสามคนเท่านั้นที่รู้ ท่านเป็นคนที่สี่ รู้มาได้ยังไง
ที่หลุดปากพูดออกไปเรื่องใบพินัยกรรมได้ และพี่ขอยอมรับและสารภาพเลย การประชุมรักของเธอในวันนั้น พี่รู้ พี่ได้ยินทุกอย่าง การตายขององค์จตุรงค์ราเมศ พี่ก็เป็นคนลอบสังหาร แม้กระทั่งชีวิตขององค์หญิงประภัสสร พี่ปาไพลีคนนี้แหละ พี่เป็นคนเอาชีวิต
มึงนี่เองไอ้งูร้ายตะบัลลังก์ มึงฆ่าน้อง มึงฆ่าทำไม มึงทำแบบนี้ทำไม มึงต้องการมากเลยเหรอบัลลังก์อันนี้ มึงบอกกูดีๆก็ได้ฆ่าน้องกูทำไม มึงไม่สงสารหลานกูบ้างเหรอ ตัวน้อยๆต้องขาดทั้งพ่อทั้งแม่ แต่เพราะความกิเลสของมึงเยอะ มึงทำลายไปหมดเลย ทำไม
อย่ามองพี่ผิด ว่าพี่หวังอยากจะได้วังมโนรมไว้นั่งเอง แต่เธอต้องเข้าใจว่า กว่าวังมโนรมแห่งนี้ มันจะใหญ่โตขยายอาณาเขตไปได้กว้างขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะหยาดเหงื่อแรงกายของพี่เลย พี่เป็นทหารเอกคู่พระไทย อยู่กับสมเด็จพระราชบิดาเธอ รบเคียงบ่าเคียงไหล เฝ้าสู้จงรักภักดี แล้วยังไง เมื่อวันหนึ่ง ไอ้จตุรงค์ราเมศ ราชบุตรแห่งวิธัญญา เกิดมาพอดรักกับประภัสสรน้องสาวเธอ แทนที่จะพากันไปเสวยสุข อยู่ในแผ่นดินวิธัญญา แล้วแผ่นดินนี้มันจะตกเป็นของเธอและของลูกในภายภาคหน้าแต่พระบิดาเธอกลับเอนเอียง ยกวังมโนรมแห่งนี้ ให้กับไอ้ราชบุตรต่างแคว้น ไอ้จตุรงค์ราเมศ พี่เรา คนที่เหนื่อยสู้เคียงบ่าเคียงไหลมา พี่ได้สิ่งใด
ทำไมพี่มักใหญ่ไฟสูงมาตลอดเลยใช่ไหม ฉันมองพี่ผิดมาตลอดเลยใช่ไหม
เอาละจินดารัตน์ พี่จะไม่พูดมาก ใบพินัยกรรมเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนพระนาม ให้ลูกเราได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ พี่ขอใบพินัยกรรมเถิดจิน
ฉันให้ไม่ได้
พี่ขอเธอจิน
ไม่ให้
อีจินดารัตน์
ไอ้ปัง นี่มึงเรียกกูอีเลยเหรอ
ยายกูต้องเหลืออด
มึงอยู่กินกับกูมาเป็นสิบปี มึงไม่เคยด่ากูเลยแม้แต่คำน้อย แค่ใบพินัยกรรมอันเดียว เปลี่ยนสันดานที่มึงเหี้ยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้
กูไม่อยากจะอายเอ่ยคำนี้ขึ้นมาเลย
ด่าพี่เป็นอย่างอื่นอย่าด่าพี่แบบนี้
ทำไม ทำไม
ถ้าด่าเฮียแล้วพี่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ด่าพี่สัตว์ดีกว่าพี่ยังเปลี่ยนเป็นนกเพนกวินได้มั้ง
อย่างมึงอะ เป็นได้แค่เหี้ยเท่านั้นแหละ
พินัยกรรมพี่ขอน่ะ
อยากได้ใช่ไหม
ใช่
นี่พินัยกรรม อยากได้ มึงมาเอาเอง
ท่านแน
โอ้ เอาไม้ไว้ในซอกเลยครับซอกหลืบใจ
่ ใจพี่เข้าไปแย่งถึงจุดนั้นเลยเหรอ
กล้าไหมล่ะ
ทำไมจะไม่กล้าเรา
ถ้ามึงกล้า มึงก็ล้วงต่อหน้าแม่แม่เขาสิ
อ๋อ
แน่ใจนะจิน แน่ใจเลย
อ้าม
อย่าหนีสิ
พี่อ้าม
พี่จะจูนที่ติดมือเลยนะ
อยากจะประลองฝีมือกันมากใช่ไหม
ทำไม
ถ้าหากว่ามึงอยากได้ใบพินัยกรรม มึงรอกูแป๊บ
ก็แค่นี้ มันจะไปยากอะไร มองอะไร ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อลูก ใครบ้าง
อ๋อ
ไม่ทำเพื่อลูกตัวเอง
รอแป๊บเดียวครับ
ระวังลูกนะ
สกายทิ้งมาแล้วเฮ้ยไอ้อ๋อ
เอ้า
แหมก็บอกไม่เอาทนไม่ไหว
ลงไปข้างล่างเลยครับนี่
มึงมา
จิน
มึงมา
จินผลักพี่ลงมาทำไมอ่ะ
กูที
นี่จินใช้เท้ากับพี่เหรอ
ตีน
ได้ เลือดไม่ตกยางไม่ออกผมไม่ยอมกันวันนี้มึงกับกูเห็นดีกัน
มึงจะทำอะไร จะสู้กับกูเหรอ
มาดูครับระหว่างผัวชั่วกับเมียที่จงรัก วันนี้ไม่ลงร่องลงรอยกันแล้ว เอาละครับ แน่ โอ้โห มาดูรุ่นใหญ่กันบ้างครับ วันนี้รุ่นใหญ่พยอง เฮ้ย ต้องการอย่างเดียวคืออยากให้ลูกตัวเป็นใหญ่แต่ไม่นึกถึงความถูกต้องอ้าวนี่ทำได้ทุกอย่างครับโอ้โหโอ้ เฮ้ยไอ้นี่เฮ้ยไอ้ โอ้ ชั่วได้ใจเลยครับนี่ ไอ้อ้ำของผม เอาแล้วครับ ใบพินัยกรรมก็อยู่ลึกซะด้วย อยู่ในซอกเหลือบหัวใจ อื้อ อ๋อวิ่งไปไหนวิ่งไปเอา โอ้ my god ไปแล้วครับ วิ่งสู้ฟัด เฉินหลงยังเรียกพี่ ยิปมันยังเรียกน้อง นี่ อ๋อ อือ อะไรก็ได้ทุกอย่างครับขอเพียงแค่ใบพินัยกรรม มาเพื่อเปลี่ยน อ้าวเย้ เปลี่ยนองค์ตัวที่จะเป็นองค์จอมเจ้าอยากให้ลูกตนครอบครอง อ๋อเฮ้ยนี่ครับ และแล้วแรงหญิงหรือจะสู้แรงชาย เฮ้ยไอ้โอ้โห แม่ดาวร้ายห้ายอนี่มัน มันเลวจริงๆนะพี่น้อง โอ้โหนี่ดูครับอ้าว ไม่สู้เลยครับแล้วโอ้ my god ระวังกุ๊กกู นี่ โอ้โห เฮ้ยไป ไปอะไรแน่ ไม่โอ้
อุ้ย
เอาละครับบีบไปด้วยกล่องดวงใจโอ้โห
อุ้ยโอ้ย
น้องชายคนเล็ก
โอ้ย จีนจีนจีน โอ้ยจีนจะ จีนจะบีบนะโอ้ยโอ้ยจีนจีน จีนบีบไม่ได้ตรงนั้นไม่ใช่ของเล่น
หน้าเริ่มเขียวแล้วครับคุณอ้ำ
จีน จีนจะโอ้ยจีนจะบีบแรงเดี๋ยวมันจะเล่นออกร่องนิ้ว
มึงเก่งมากใช่ไหมอ้าว
ไม่เก่งเลยจ้ะตรงนั้นไม่เก่งเลย
ฮะ มึงเห็นไหมว่ากูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ย
ขำอะไร โวยวายด้วยเสื้อเหลืองอ่ะเดี๋ยวลงไปข่มขืนเลย
เก่ง
โอ้ จี
โอ้
ที่รักเจ้ารักของพี่ ให้พี่ไหว้ก็ยอมปล่อยพี่ไปเถอะอย่าเล่นตรงจุดนั้นนั่นคือจุดอันตรายที่สุดในชีวิต
อันตรายกูชอบ
ถ้าจุดนั้นเป็นอัมพาตมันจะใช้การไม่ได้อีกเลยนะจิน
ดีแล้วเจ้าชู้นะเนี่ย กูเรียบร้อยกับมึงมานาน พูดเพราะมาตลอด
อุ้ยเล็บเกี่ยว
กูตั้งแรกแล้ว
โอ้ตัดแล้วเหรอ
เอาอะไรมึง
พี่ขอร้องปล่อยพี่เถอะให้พี่ไหว้พี่ก็ยอมปล่อยเถอะนะ แม่แม่บอกให้ปล่อยซิ
บีบแรงๆ
เสียงใครบีบแรงๆอ่ะ
ได้ยังไม่
โอ้ยโอ้ยเจ๊โอ้ยโอ้ยงามไส้โอ้ย โอ้ยเจ็บจริงๆอ้าย
เอา
พี่ยอมแล้วจริงๆพี่ไหว้ ปล่อยพี่เถอะนะ นะ พี่ยอมแล้วพี่เลิกหมดแล้วอะไรไม่ดีพี่ไม่ทำแล้ว พี่พี่ไหว้แล้ว
เอาลุกเลย
โอ้ย
ตัวก็หนัก
โอ้ โอ้โห
โอ้
อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับเรื่องจริงจะได้เลิกเจ้าชู้สักที
เดี๋ยวพี่ เก็บไว้เก็บให้ดี
เออ การคอสิครับเด็ดขาดดีไม่ต้องซ้ำ
เอ้ นี่ นี่ดู อยู่ใต้อุ้งตีนกูทำไมเก่งนักเหรอมึงอะฮะลุกขึ้นมา
โอ้โห
อ๋อ เอ้ยก็อ้าวยังมีแรงครับนี่
เก่งกูจะยอมไม่ให้ยอมซะด้วย
อย่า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 
เฮ้ย โอ้
ไม่ยอม
เต็มเต็มเบ้าตาครับ
เป็นไง สิ่งที่ท่านคุ้นเคย
นี่แหละเขาเรียกว่าน้องแอมสามโคก
โอ้โอ้ย
อันนี้ยิ่งกว่าสามโคกจะบอกให้
เอออันนี้โคกเดียว
นอนแต่นอนคว่ำไม่ได้นะ
ทำไมจ๊ะ
แล้วมันหมุนเป็นลูกข่าง
โอ้ยเจ๊
ไป
พกปลาเค็มมากินด้วยเหรอ
ไม่ได้พัก
กินมันหรอก
ไม่ใช่ของกู
เจ๊พี่ขออะไรอย่าทำอย่างนี้เลย
ขออีกที
เฮ้ย โอ้โหนี่ซ้ำเข้าไปครับรับรางวัลน้ำใจด้วยครับ รับ คุณอ้ำคุณ
เฮ้ย
รับรางวัลได้ครับ
เอาไว้วินัยกรรมมา ใครให้รางวัล
ใคร ใครให้รางวัลพี่อ้ำ
แม่ แม่ทำดีมากเลย แม่สนับสนุนคนเลว
ตอบ เอามา
แม่ ขอบคุณมากเลยครับเอาของพี่ของพี่เดี๋ยวผมเอาไปให้แม่ แม่แม่กลัวนะ กลัวไม่ถึงมือมันเอาอีเวน
เงินผัวก็เหมือนเงินเมีย
เออ
พี่ขอไปวินัยกรรมถ้าไม่อยากเจ็บตัวส่งมา
ไป ยังไงฉันก็ไม่ให้เด็ดขาด
เมื่อกี้ ไม่เข็ดเหรอ ไม่ให้เลย
ใช่
ไม่ไม่
มีใบพินัยกรรมอยู่ในมือของเขานะ
ฟังให้ดีนะ จากนี้สื่อไปเมื่อหน้า เราสองคนจะไม่ใช่พ่อใช่แม่ แต่เราสองคน จะอยู่ในฐานะพระเจ้าลุงและพระเจ้าป้า ให้ลูกของเราลุ่งฤทธิ์เข้าใจว่า เขาคือดอกฟ้า เป็นผู้สืบสันตติวงศ์นั่งวังมโนรมแห่งนี้ ถ้าวันใดความลับนี้ ถูกแพร่งพายไปจากปากมึง ฟังกูให้ดี วันนั้นแหละ ก็จะเป็นวันตายของมึง
ในเมื่อฉันทำอะไรไม่ได้ ไม่เป็นไร แต่จำไว้นะ ถ้าหากว่าความลับที่ถูกเปิดเผย พี่นะ จะเสียใจที่สุด
และแล้ว พระป่าไพรีก็ได้ดังสมใจ จะได้ให้ลูกตัวเองนั้นขึ้นครองบัลลังก์
ถึงเจ้าเป็นกาฝากพ่อก็อยากฟังฝ่าให้เจ้าเป็นดอกฟ้า ดังฝัน ไม่นานหรอกหนอ ลูกรอเถิดนั้น หวังมโน รมนั้นจะได้นั่ง ให้ชื่อรงฤทธิ์ ตามสิทธิ์เรียกร้องลูกจะ ได้ครอง บัลลังก์
พระปราบไพรี ได้มอบบัลลังก์นี้ให้กับลูกตัวเองครับ ทั้งๆที่ไม่สมควร แต่ฉากนี้ครับมาพบกับนางเอกประจำทีมงานครับ นางเอกหุ่นมิสแกนครับน้องกระติกคาริสา
เมื่อแสงแดดอ่อน ตอนบ่าย ผสม กับสายลมโชย ดูหมู่ปักศิล บิน ลอย เหมือนสายลมโชยเช้าตรู่ ที่กลางวัน เดินโลก ฉันหอมแต่ดอกเรนู
เป็นเวลาเดียวกับที่ราชบุตรสุริยะถูกรับบาดเจ็บมาล้มที่ กระถินครับ ค่อยๆล้มครับค่อยๆมาล้มล้มอย่าเออเออ
อืม
ตายแล้ว ใครกันเนี่ย อุ๊ย ได้รับบาดเจ็บมาด้วยเป็นอะไรมากหรือเปล่าคุณคะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ฉันเนี่ย จะช่วยเหลือผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้วกัน จะช่วยเหลือชายแปลกหน้า ชายแปลกหน้า คนนี้ไว้ อยากรู้นะ เขาเป็นใคร จะช่วยเหลือ คุณคะ คุณ
ด้วยความดีงามของกระถินจึงช่วยเหลือ องค์สุริยะไว้ ได้ฟื้นคืนสติ
เป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
อ๋อ
เอ้า คุณช่วยผมไว้เหรอครับแล้วมาโดนตัวผมทำไมครับเนี่ย
ใช่นะสิคะ แหมถลามาแต่ไกลขนาดนั้น
เอ้า
ล้มไปเดี๋ยวก็หัวแตกนะสิคุณ
พอดีผมโดนทำร้ายมาน่ะ แต่ว่าตอนนี้เป็นไข้ด้วย
ใครที่ไหนอะ
ไข้ที่ชนน่ะ ถ้าไม่รังเกียจเนี่ย ที่ช่วยเอาไว้อ่ะจะตอบแทนนะเดี๋ยวจะเป็นผู้ดูแลหัวใจให้เอาหรือเปล่าจ๊ะ แต่
อย่างนี้เลยเหรอ
แต่ปกติเนี่ยพี่ไม่ค่อยชอบเด็กอะชอบแก่ๆอะแต่
ฝากเด็กไว้สักคนได้ไหมเล่า ฮะ
ได้ได้ แต่ถ้ามีอายุหน่อยจะดีหน่อยครับเพราะว่าหกสิบแล้วมีเงินเดือนเลี้ยงครับ
เจอปุ๊บก็รักปั๊บเลยครับนี่
เธอช่างสวยออก บอกเลยว่าหลงรัก บ้าใจ อยากให้รู้จัก โปรดรับรักให้พี่สักคน ให้สวรรค์สรรเสก มารักพระเอกจอมพล รักแท้อย่างแน่หน้ามน รักพี่จอมพลสักคนได้ไหม
คำแววหวานเย้าหยอก มันหลอกหรือว่ารัก
อันนี้จริง
รักแท้ หรือแค่ลมปาก คนหลอกรักเจ้าชู้หลายใจ ให้พี่เป็นที่หนึ่ง
สัญญาแล้วนะ
รักจึงฝังตรึงติดใจ น้องเองยังไม่มีใคร จะเปิดใจ ให้พี่ไปครอง
แก้วตา หน้ามน รักกับจอมพลไม่มีมนมองอ่ะ ทั้งหัวใจให้จอง รักน้องคนเดียวหนักหนา โอ้ข้าวิสาแก้มใส ไม่ต้องกลัวอกหัก
จริงนะ
หากระวังให้พี่พอ
ไม่ได้อ่ะ
เอาใจวางไว้ให้ซ่อม พี่เจมจอมก็พร้อมซ่อมใจ โอ้การดาที่ปรารถนาแม่เธอรู้ไหม
พี่อายไม่เคยรักใครทั้งหัวใจ มีพี่จอมพล
ท่าไหนดีวันนี้
ท่าไหนเนี่ย
เอาท่าม้าเมื่อคืนป่ะ เธอช่างสวยไม่หยอก บอกแล้วให้เล่าลงรัก
ไม่ได้หรอก
เปิดใจ อยากให้รู้จัก โปรดรับรักให้พี่สักคนขอแตะหน่อยนะ ให้ตะวันตันเสก มารักพระเอกจอมพล รักแท้นะอีกเพียงหน้ามน รักกับจอมพลสักคนได้ไหม
คำแววหวานเย้าหยอก มาหลอกหรือว่ามารัก
เดี๋ยวรับจังหวะหน่อย
คนหล่อมัก
อาริงจริงจริง
เจ้าชู้หลายใจ ให้พี่เป็นที่หนึ่ง
อาริงจริงจริงอาริงกอกกอกเอ้า
จึงติดใจ น้องเองยังไม่มีใคร จะเปิดใจ
ไม่หายไป
พี่ไปครอง
แก้วตาหน้ามน รักกับจอมพลไม่มีมนมองทั้งหัวใจให้จองอ้าว อารักน้องเอ้าคนเดียวหนักหนา โอ้ข้าลิสาแก้มใส ไม่ต้องกลัวอกหัก หากว่าให้พี่หอม เอาใจวางไว้ให้สม พี่เจมจอมก็พร้อมซ่อมใจ โอ้การดาม ปรารถนา แต่เธอรู้ไหม ไม่มีใครรู้แม่อย่าหัวเราะดิเขารู้ตรงพ่อแม่หัวเราะนี่แหละ
พี่เอ๋ยไม่เคยรักใคร ทั้งหัวใจ ให้พี่จอมพล
น้องกระติกรับรางวัลด้วยครับ
ไม่ได้นัดกันครับแม่
เราคุณนะครับเจ้าของรางวัลน้ำใจ และแล้วคู่นี้ก็ลงเอยอย่างลงตัวครับ ท่านผู้ชมครับ อะไรจะเป็นที่มาในท้องเรื่องดอกฟ้ากาฝาก สมมติว่า ยี่สิบ ปีผ่านไปครับฉากนี้ พบกับ นางร้ายยอดหญิงปาริชา รับบทบาทเป็นชุติพร